เก้าแชร์ มีมีคนถามว่าถามผมนะว่าความรู้สึก ทางใจคล้ายตาทิพย์อารมณ์เป็นยังไง แล้วคนสำหรับคนเรียนกรรมฐานนะ ภาพมันเหมือนวิ่งในหัวมันเหมือนรันขึ้นในหัวตัวเอง มันบอกมันบอกไม่ถูกอะแต่มันรู้สึกว่าภาพมันรันขึ้นในหัวเองมันเป็นของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจัดของขวัญเข้ามาได้เลยนะขอบคุณมากตั้งคำถามได้เลยนะเจ้าทั้งหลายขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มนะเออ นะตั้งคำถามได้เลยนะเจ้าทั้งหลายสวัสดี นะ สวัสดีเจ้าทั้งหลายนะเออ <laughs> อายนนะ การเงินช่วงนี้เดี๋ยวดูให้นะยนนะ ก็มีเหมือนมีคนให้การช่วยเหลืออยนนะไพ่ว่างั้นนะ นะ
สามวัน
สามวันนี้นะมีคนให้การช่วยเหลือนะครูยนนะอ่ะ นะ สมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญ
พม จะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญ
มหาราโภภวันตุเม
ภวันตุเม
มิเตภาวุหติโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง
มิเตภาหุเตพุทธมา อุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง สูงสูง
เวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะเสียงผมเป็นอย่างเงี้ย นะเอาเข้ามาเร็วเจ้าทั้งหลาย
ทีหลังก็สวดคนเดียวก็ได้
อืม
เดี๋ยวเรื่องเอาไม่สวดด้วยแล้ว
อาจารย์โอกสวดเสอาจารย์โอสวดณชาลีติไง
มันสูงมันสูง
ณชาลีติดิบุกเดียวดิ
เดี๋ยวก่อนนะ อย่าอยากบอกว่าคนที่มาถามนะคะ
ไหนชื่อ วันที่สิบหก
ถามคำถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะอย่าถามสองพยางค์นะคะ
วันที่สิบหกเจ้าจะมีโชคไหมเดี๋ยวดูให้ ยังไม่มีโชคให้เจ้าไปภาวนาก่อนวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเท่าไหร่สิบสี่สิบห้าอีกสองวันมีเวลาไปสวดมนต์ไว้นะไพ่ว่างี้นะอาจารย์โอณชาลีติสิ
นะชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
นี่จะเล่าอะไรให้ฟังนะอาจารย์โอเนี่ยเขามาใบให้แล้วนะคาถาแม่บุญเรือนหรือคาถาเงินล้านเนี่ย ยุคนี้มันเป็นยุคมหาภัยพิบัติด้านเศรษฐกิจ อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังมาตั้งนานแล้วนะชื่ออะไรเต้าหู้นะขอบคุณครับเต้าหู้นะ จะได้อะไร
จะได้อัพตำแหน่งไหมคะ
มีโอกาสครับแผนระยะยาวครับคุณเป็นคนมีความสามารถครับ
สามวันนี้ล่ะ
สามวันนี้ก็มีโอกาสอ่ะก็คือผลงานคุณมันมันเป็นที่เด่นชัด